ชุดแต่งมีอะไรบ้างครับ ช่าง
วันนี้นะครับก็ได้ทำการติดตั้ง บันไดข้าง
บันไดข้างนะครับ
Jungle นะครับ
Jungle นะครับ
Jungle 4x4 นะครับ
4x4
2 นิ้วนะครับ
Jungle
ครับ
แข็งแรงทนทานเขาบอก
โยกได้ทั้งคันครับ
โอ้โห ยกได้ทั้งคัน
โชคหน้าตึก น้ำหนักรับดึงนะครับ
อันนี้อะไรครับเนี่ย หัวควาย
ตัวนี้จะเป็น ของ LWN นะครับ ก็มาแปลงกันใส่กับ Jungle นะครับเนี่ยครับ
เออนะครับ เนี่ยแปลงใส่ได้
winch Top Speed นะครับ
Winch Top Speed
เนี่ยมีแอบติดสติ๊กเกอร์ Jungle
มีสติ๊กเกอร์ Jungle
ครับเนี่ย
นะครับ มาหาช่างก๊อฟได้นะครับ ใครอยากทำนู่นทำนี่
แข็งแรงเอาลงบวก
อันนี้มันจะช่วยดึง เวลาเราดึง winch อะไรอย่างเงี้ย
เรียนป่าไผ่ได้เลย
เนี่ย อันนี้มันไม่เสมอเพราะกันชนมันคนละยี่ห้อ ช่างก็บอกคนละยี่ห้อ
ต่อไปก็กันชนท้ายครับ
No name <laughs> No name มากบุบแล้ว ยี่ห้อนี้บุบแล้ว โอเคครับ ขอบคุณครับ